คุยกับน้องดีๆ อย่าเข้าไปขนาดนั้น บีมบิงปากพี่บีมเหม็นไหมลูก อย่าทำงานเนี่ยน้องตกใจ แม่ ทำดีๆ บิงทำไมลูกชอบพี่บีมหัวเราะเหรอ รำคาญมันยัง รำคาญมันยัง แม่
วันที่ไปช่วยงาน